พาเที่ยวหมู่บ้านต่อแพจังหวัดแม่ฮ่องสอน หมู่บ้านแห่งนี้แทรกตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขาของอำเภอขุนยวม ซึ่งมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปตามทางหลวงหมายเลข 108 ประมาณ 72 กิโลเมตรทางทิศใต้ จากนั้นเราจะพาเข้าไปยังหมู่บ้านต่อแพกัน หมู่บ้านแห่งนี้เดิมไม่มีชื่อหมู่บ้าน มีน้ำยวมไหลผ่าน มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก จึงมีชาวบ้านมาตั้งรกรากทำมาหากินกันอยู่ที่นี่ นอกจากเพาะปลูกแล้ว ชาวบ้านยังทำมาค้าขาย ชื่อต่อแพ มาจากยุคสมัยหนึ่ง มีการล่องลงไปค้าขายสินค้าที่อำเภอแม่สะเรียง โดยใช้แพเป็นพาหนะ ชาวบ้านจะต่อแพขึ้นที่บริเวณท่าน้ำของวัด จึงมีชื่อเรียกทั้งวัดและหมู่บ้านว่า ต่อแพ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในสมัยก่อน ทหารญี่ปุ่นได้ใช้ศาลาวัดแห่งนี้ เป็นสถานที่ปฐมพยาบาลในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อารยธรรมไทยใหญ่ที่มีศิลปวัฒนธรรมดั้งเดิมหลากหลาย ทั้งการแต่งกาย ดนตรี ประเพณี และการฟ้อนรำหลายอย่าง เช่น ฟ้อนมองเซิง ฟ้อนก้าลาย ฟ้อนก้าแลว ฟ้อนหม่องสัวยี การตีกลองก้นยาว ดำเนินชีวิตผูกพันกับพระพุทธศาสนา ยังคงสืบทอดประเพณีงานบุญต่างๆ ของคนบ้านต่อแพ อย่างงานปอยส่างลอง หรืองานปฏิสันถารพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ชาวบ้านยังคงดำเนินวิถีชีวิตอย่างเรียบง่าย มีการจักสานข้าวของเครื่องใช้จากไม้ไผ่ เช่น กระบุง ตะกร้า แปม หรือภาชนะทรงสูง สำหรับใส่ของกินของใช้เวลาไปทำไร่ทำนา กุ๊บไต หรือหมวกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของชาวไทยใหญ่ ใช้กันแดดกันฝน ปัจจุบันชาวบ้านยังคงใช้จริงในชีวิตประจำวัน การต้องลาย คือการฉลุลวดลายอันวิจิตรลงบนแผ่นโลหะ เช่น สังกะสี แผ่นเงิน หรือทองแดง เพื่อประดับตกแต่งเชิงชาย และหน้าจั่วหลังคาวิหารศาลาของวัดชาวไทยใหญ่ อันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ซึ่งสถาปัตยกรรมของวัดชาวไทยใหญ่ จะมีลักษณะหลังคาแบบสองคอสามชาย อาจมียอดปราสาทเป็นชั้นๆ ประดับตกแต่งด้วยแผ่นโลหะที่ต้องลายอย่างงดงาม เมื่อเข้ามาถึงหมู่บ้านก็ต้องไปหาที่พักกันก่อน ที่นี่มีโฮมสเตย์ไว้คอยบริการ ได้บรรยากาศแบบเป็นกันเอง เหมือนมาพักบ้านญาติที่ต่างจังหวัดยังไงอย่างนั้นเลย ราคาคนละ 350 บาท รวมอาหารเช้า เมื่อเก็บข้าวของกันเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาออกไปเที่ยวกันต่อ ที่แรกที่เราจะพาไปก็คือ วัดต่อแพ วัดของหมู่บ้าน ที่มีเจดีย์เก่าแก่ อาคารตามสถาปัตยกรรมพม่าและไทยใหญ่อันละเอียดอ่อน ตกทอดอยู่ทั้งสวนวิหาร ไล่เลยไปถึงศาลาส่งน้ำที่ชาวบ้านเรียกกันว่าจองซอน ถัดมาก็คือ เวทกุดี หรือส้วมของพระสงฆ์ก็ล้วนน่าสนใจ ด้วยหลังคาทรงปั้นหยายกคอซ้อนสองชั้น ประณีตงดงาม ด้วยงานไม้ที่ผนังซึ่งสร้างตีแผ่นไม้เป็นแนวเส้นทแยงสลับมุม บนศาลาวัดมีผ้าม่าน ประดับทับทิมอายุกว่า100 ปี เป็นงานศิลปะที่เย็บด้วยมือ ยาวกว่า 3 เมตร ซึ่งเล่าเรื่องราวในตอนที่พระเวสสันดร เสด็จประพาสอุทยาน ผ่านงานปักผ้าอันละเอียดวิจิตรว่ากันว่ามีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2460 ชมผ้าม่านเสร็จแล้ว เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศสวยๆ ที่วิวนาบ้านต่อแพ ดื่มด่ำวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เรียบง่าย และใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆ อีกทั้งในวัดต่อแพยังมีต้นศรีมหาโพธิ์ปลูกโดยเจ้าอาวาสเมื่อปีพ.ศ. 2470 แผ่กิ่งก้านสาขาสูงใหญ่ให้ร่มเงามาเป็นเวลาเกือบ100 ปี ใกล้ๆกันนั้นมีพิพิธภัณฑ์วัดต่อแพที่สามารถเข้าไปเรียนรู้ภูมิปัญญาและวิถีชีวิตท้องถิ่น มีเครื่องใช้ของเศรษฐีจากประเทศพม่า เมื่อครั้งติดต่อค้าขายกันในอดีต ตลอดจนเครื่องใช้ เครื่องจักสานที่เคยใช้กันในสมัยต่างๆ และรวมถึงข้าวของของทหารญี่ปุ่นที่หลงเหลือให้พบเห็นในหมู่บ้านตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ปัจจุบันก็ยังพอมีบ้านทรงไทยใหญ่ดั้งเดิมของหมู่บ้านต่อแพที่ยังหลงเหลือให้เราได้พอเห็นกันอยู่บ้าง ก่อนที่เราจะกลับที่พักกัน เราก็จะแวะซื้อของฝากของที่ระลึกที่ร้านค้าชุมชน ซึ่งตั้งอยู่หน้าวัดนั่นเอง ราคาก็จะมีตั้งแต่หลักสิบถึงหลักพันขึ้นไป พอเรากลับถึงที่พัก คุณป้าก็จะเตรียมอาหารเย็นไว้ให้ ในหนึ่งสำรับนั้นจะประกอบไปด้วย ส้มแกงโก้ เนื้อลุงอ่อง อุ๊กไก่ และน้ำพริกเนาะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของหมู่บ้านต่อแพ ใครได้ชิมจะต้องติดใจอย่างแน่นอน ก่อนกลับ แวะพิพิธภัณฑ์มิตรภาพไทยญี่ปุ่น ที่ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของทหารญี่ปุ่น ซึ่งเดินทางผ่านมาที่อำเภอขุนยวม เพื่อไปรบยังประเทศพม่า มีข้าวของเครื่องใช้ ภาพถ่ายประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้เหมือนได้ย้อนไปสู่ยุคสมัยนั้นด้วยตัวเอง ร่องรอยประวัติศาสตร์สมัยนั้นยังคงมีให้เห็น มิตรภาพอันยืนยาวของชาวญี่ปุ่นและชาวอำเภอขุนยวม ยังคงปรากฏให้เห็นผ่านวิถีชีวิตและผู้คน หมดยุคเรื่องเล่าเราต้องไปเอง สวัสดีค่ะ